สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของแม่หมอลูกแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อด้วยเรื่องของการฝึกหัดเป็นแม่มดนะคะ การเป็นแม่มดวิค่ายุคใหม่เนี่ยมันมีหลายอย่างมากๆเลยที่เราจะต้องศึกษา ที่เราจะต้องดูว่าเราจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์ตัวไหน เราขาดตัวไหนบ้าง หรือเรามีครบหรือยังโดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้สื่อสารกับเทพเจ้านะคะ เพราะว่าแม่มดวิค่าเนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณแล้วจนมาถึงยุคปัจจุบันนะคะ ใช้อุปกรณ์ที่สื่อสารกับเทพเจ้าในการใช้เพื่อดึงพลังของเทพเจ้าเนี่ยมาทำให้สิ่งต่างๆที่เหล่าวิค่าเนี่ยต้องการให้สำเร็จเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีอย่างที่ต้องการนะคะ แต่ว่าในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเป็นพิธีกรรมในการบูชาเทพเจ้าแบบชัดเจนนะคะในสมัยปัจจุบันของเราแบบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องบูชาเทพเจ้าชัดเจนแบบนั้นทำพิธีตั้งพิธีบูชาแบบจริงจังขนาดนั้นก็ได้นะคะ ในสมัยปัจจุบันนี้เราสามารถมีอุปกรณ์เป็นสัญลักษณ์ที่เอาไว้ใช้สื่อกับเทพเจ้านะ ตั้งไว้บนโต๊ะหมู่บูชาของเรานะคะ จะสามารถทำให้เราเนี่ยติดต่อสื่อสารกับเทพเจ้าได้นะ ซึ่งสัญลักษณ์เหล่านี้จริงๆแล้วมีอยู่ประมาณ 20 สัญลักษณ์นะคะ แต่ว่าตัวธาตุดินน้ำลมไฟแล้วก็ตัวจิตวิญญาณเนี่ยแม่หมอได้พูดไปแล้วนะคะใน EP ก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะทยอยเล่านะคะ ให้ฟังว่าสัญลักษณ์ที่แม่มดใช้ในการบริกรรมคาถา สัญลักษณ์ที่เอาไว้บนโต๊ะหมู่บูชาเพื่อทำให้การได้คาถาเนี่ยมันเข้มแข็งขึ้นนะคะ การได้คาถาออกไปเนี่ยสามารถทำให้สิ่งที่ไล่ไปเนี่ยสำเร็จได้ผลอย่างที่ตัวแม่มดวิค่าแต่ละคนต้องการเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เรื่องของสัญลักษณ์เนี่ยอาจจะมีประมาณ 3-4 EP หน่อยนะคะ เพราะว่ามีค่อนข้างหลายอัน แม่หมอไม่อยากให้คลิปมันยาวจนเกินไปนะคะ เรามาเริ่มที่สัญลักษณ์อันแรกดีกว่านะ หวังว่าแม่หมอจะอ่านถูกว่ามันอ่านว่าอะไรนะคะ สัญลักษณ์อันแรกคืออัง ตัวอังเนี่ยเป็นเครื่องรางที่เก่าแก่และทรงอำนาจมากที่สุด รวมทั้งถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายตลอดยุคประวัติศาสตร์ของอียิปต์เลยทีเดียวนะคะ ในอักษรภาพไฮโรกราฟิกเนี่ยอังหมายถึงชีวิต หมายถึงการดำรงชีวิตและความเป็นอมตะ ความเป็นอมตะทั้งในโลกนี้และในปรโลกนะคะ มีผู้วิเคราะห์ว่ารูปลักษณ์ของอังเนี่ยได้มาจากการรวมเครื่องหมายของมนุษย์ทั้งชายและหญิงเอาไว้ด้วยกัน โดยรูปห่วงเนี่ยหรือวงกลมเนี่ยค่ะ เป็นวงแหวนแทนเพศหญิง ส่วนที่เหลือเนี่ยที่เป็นแท่งเนี่ยแทนเพศชายนะคะ อังเนี่ยเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์นะคะ จึงเป็นสัญลักษณ์ที่เห็นได้ในลัทธิที่บูชาความอุดมสมบูรณ์นะ ซึ่งจะพบเห็นได้อย่างแพร่หลายนะคะ ในประวัติศาสตร์ยุคก่อนนะคะ และยังมีผู้ให้ความหมายของอังว่าเป็นรูปแทนของเขื่อนกั้นแม่น้ำไนล์นะ โดยรูปห่วงนั้นแทนรูปร่างของทะเลสาบ เส้นตรงยาวแทนรูปร่างของแม่น้ำไนล์นะคะ การตีความเช่นนี้เป็นเรื่องปรัชญา ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยหลังนะ คุณสมบัติของอังคือธาตุที่ทำให้เกิดชีวิต ซึ่งอยู่ในน้ำและอากาศนะคะ อังเป็นลมหายใจของชีวิตนะคะ เมื่อประกอบกับน้ำหมายถึงสายน้ำที่มอบชีวิตใหม่ให้ ด้วยเหตุนี้อังจึงเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพดี ความมีอายุยืน และหมายรวมถึงเครื่องหมายของชายหญิง และการอยู่ร่วมกันของพลังอำนาจที่เป็นคู่ตรงข้ามกัน อย่างที่ชาวจีนเรียกว่าหยินและหยางนั่นเองค่ะชาวอียิปต์เนี่ยเชื่อว่าอังเนี่ยคือความเป็นอมตะ คือความเป็นชีวิตนิรันดร์นะคะ จึงนิยมพกไว้เป็นเครื่องรางประจำตัว เพื่อให้ชีวิตมีความมั่นคง มีสุขภาพแข็งแรงดี อายุยืนยาวนะคะ ขนาดเอลวิส เพสลีย์นะ ในสมัยก่อนนะคะ เขายังแขวนเจ้าสัญลักษณ์อังเนี่ยติดตัวไว้รวมกับเครื่องประดับอื่นๆด้วย ปัจจุบันหลายๆคนที่นับถือ Kemetic Pagan นะคะ Kemetic Pagan เนี่ยคือศาสนาที่ยังคงมีการนับถือเหล่าทวยเทพ และยังมีการทำพิธีแบบอียิปต์โบราณอยู่นะคะ คนเหล่านี้ปัจจุบันจะถูกเรียกว่า Kemetic Paganism นะ หรือพวก Kemetic Pagan นะคะ กลุ่มคนที่นับถือศาสนาเนี้ยจะยังคงมีบูชาเหล่าทวยเทพของอียิปต์ทั้งเทพและเหล่าเทวีต่างๆ คล้ายๆกับศาสนาที่ยังคงนับถือเทพเจ้ากรีกหรือโรมันนั่นเอง แต่ศาสนาเคเมติกเนี่ยจะเป็นศาสนาที่บูชาเทพเจ้าอียิปต์นะคะ ในบางกลุ่มของ Kemetic Paganism เนี่ยเขาจะมีการบูชาเทพเจ้ากรีกโรมันเข้าไปด้วยนะ แต่อันนี้แค่บางกลุ่มนะคะ ถามว่าทำไมแม่มดวิค่าต้องมีอังติดตัวไว้ด้วยล่ะ จริงๆเนี่ยอังเนี่ยเป็นตัวแทนของเทพองค์หนึ่งที่เหล่าแม่มดวิค่าเนี่ยใช้บูชานะคะ หรือยืมพลังของท่านเนี่ยมาทำพิธี นั่นก็คือเทพไอซิสนะคะ และเทพไอซิสเนี่ยเป็นเทพของอียิปต์นั่นเอง ในการทำพิธีเนี่ยมักจะใช้อังเข้าพิธีที่จะอัญเชิญเทพไอซิสเพื่อมายืมพลังของท่านนั่นเอง โดยเหล่าวิค่าสามารถวางอังไว้บนโต๊ะระหว่างทำพิธีนะคะ เพื่อเชิญพลังของเทพเข้าร่วมพิธีกรรมที่ทำนะคะ และยังสามารถใช้อังในการป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้อีกด้วยนะคะ ใครที่อยากมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบโชคดี เพียบพร้อมร่ำรวยนะคะ เลือกหาอังมาเป็นสัญลักษณ์ติดตัวไว้รับรองว่าดีแน่นอนนะคะ ต่อด้วยสัญลักษณ์ถัดไปเลย นั่นคือ Celtic Shield Knot นะคะ ตัว Celtic Shield Knot เนี่ยใช้เพื่อป้องกันและเป็นการปกป้องเสมือนโล่อย่างหนึ่ง ตัวเครื่องหมายเนี่ยปรากฏในวัฒนธรรมทั่วโลกเลย แต่ว่าแต่ละที่ที่ปรากฏเนี่ยมักจะมีรูปแบบรูปร่างที่แตกต่างกัน แต่ส่วนมากจะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ส่วนมากจะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีหลายแบบที่วาดแบบเรียบง่ายและไม่ซับซ้อน บางคนที่เป็นสายแฟชั่นของเซลติกเลยนะ ยังคงจะพกลวดลายเจ้า Celtic Shield Knot เนี่ยติดตัวไว้ บางคนพกเป็นเครื่องรางติดตัวนะคะ บางคนใช้เป็นสัญลักษณ์ที่เอาไปสักเป็นรอยสักบนตัวนะคะ เพราะว่าความเชื่อในบางกลุ่มเนี่ย คนมักจะเชื่อว่า ตัวเจ้า Celtic Shield Knot เนี่ยมีไว้เป็นโล่ไว้ป้องกันสิ่งไม่ดี ก็เลยมักจะพกติดตัวกันเอาไว้นะคะ และในบางความเชื่อเนี่ยก็จะเชื่อว่ามุมของปมที่ผูกไว้ของเจ้า Celtic Knot เนี่ยเป็นตัวแทนของธาตุดินน้ำลมไฟ ซึ่งในความเชื่อของชาวเซลติกนั้นเนี่ยจิตวิญญาณของพวกเขาเนี่ยจะอยู่บนโลก อยู่กับโลกใบนี้ อยู่กับท้องทะเล อยู่กับท้องฟ้านะคะทำให้มุมมองสัญลักษณ์เนี่ยหมายถึงธาตุต่างๆนั่นเอง ในความเชื่อของชาวเมโสโปเตเมียนะคะ สัญลักษณ์ Celtic Knot เนี่ยใช้ในการป้องกัน และไว้เรียกเทพเจ้าแห่งธาตุทั้ง 4 ของโลก แต่ในเชิงศาสนาคริสต์เนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้า Celtic Knot เนี่ยจะหมายถึงสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของนักบุญจอห์นนะคะ สัญลักษณ์ Celtic Knot เนี่ยใช้อย่างแพร่หลายเลยนะ ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการพกพาติดตัว ไม่ว่าจะเป็นการทำเป็นจี้ห้อยคอ พวงกุญแจนะคะ เพราะหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เอาไว้ป้องกันจากสิ่งชั่วร้าย และหลายๆคนก็เชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ที่เอาไว้รวมกลุ่มกัน เพื่อแสดงออกถึงความรักที่มีให้กันนะคะเหล่าวิค่าเนี่ยใช้สัญลักษณ์นี้ในการป้องกันสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากตัวเอง เหล่าวิค่าเนี่ยจะวางเอาไว้บนโต๊ะบูชา หรือแขวนเอาไว้ในบ้านเพื่อกันสิ่งชั่วร้ายเข้ามานั่นเองค่ะ สัญลักษณ์ที่ 3 ของวันนี้นะ นั่นก็คือ Eye of Horus จริงๆ แล้วสัญลักษณ์เนี้ยเป็นสัญลักษณ์ที่หลายๆ คนน่าจะเห็นผ่านหนังหลายเรื่อง สัญลักษณ์ดวงตาแห่งฮอรัสเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันและรักษา สัญลักษณ์เนี้ยเป็นตัวแทนของเทพเจ้าฮอรัสนะคะ ซึ่งเทพเจ้าองค์นี้จะมีหัวเป็นเหยี่ยว ต้องบอกเลยว่าดวงตาเนี่ยถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการป้องกันและรักษา เจ้า Eye of Horus เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตาซ้ายนะ ซึ่งเมื่อแสดงเพียงตาขวาเพียงอย่างเดียวเนี่ยจะหมายถึงองค์เทพรานะคะ นั่นก็คือดวงตาของเทพพระอาทิตย์ แต่เจ้า Eye of Horus เนี่ยเป็นตาซ้ายนะคะ ตาซ้ายนะจะหมายถึงดวงตาแห่งเทพทอสนะคะ ที่เป็นเทพเจ้าแห่งเวทมนต์และภูมิปัญญานะคะ สัญลักษณ์ตาเนี่ยปรากฏในหลายวัฒนธรรมมากๆ โดยที่ในความเชื่อนะคะ ดวงตาเนี่ยมักสื่อถึงตาที่ 3 นั่นคือดวงตาที่เปิดเพื่อสื่อถึงจิตวิญญาณนั่นเอง สัญลักษณ์ตาเนี่ยเคยถูกทาบนเรือของชาวประมงที่อียิปต์นะคะ ก่อนที่พวกเขาจะออกไปหาปลา เพราะเป็นความเชื่อว่าจะช่วยป้องกันนะสิ่งชั่วร้ายคำสาปชั่วร้ายไม่ให้มายุ่งกับพวกเขานั่นเองนะคะ ชาวอียิปต์เนี่ยทำสัญลักษณ์นี้ไว้บนโลงศพเพื่อให้บุคคลที่อยู่ภายในโลงศพเนี่ยถูกคุ้มครองนะคะในโลกหลังความตายนั่นเอง ในความเชื่อของเหล่าแม่มดวิค่านะ เจ้า Eye of Horus เนี่ยใช้ในพิธีการรักษานะคะ หรือการปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย และสัญลักษณ์นี้เนี่ยเป็นตัวแทนแห่งเทพทอสที่เป็นเทพแห่งการใช้เวทมนต์ การมีสัญลักษณ์นี้ไว้บนโต๊ะหมู่บูชาของเราเนี่ยจะทำให้การร่ายเวทของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ 3 สัญลักษณ์นี้จริงๆแล้วจากรูปที่แม่หมอโชว์ไว้ในคลิปเนี่ยหลายๆคนก็คงแบบอ๋อ สัญลักษณ์นี้นี่เองนะคะ เพราะว่าเจ้าพวกสัญลักษณ์นี้เนี่ยมีให้พบเห็นแพร่หลายนะ โดยเฉพาะในหนังนะคะ มีค่อนข้างมากเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนตัวยงของพวกหนังอียิปต์โบราณ หนังที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทพเจ้ากรีกนะคะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์นี้ใช้อยู่ในหนังกันเยอะมากๆเลยนะอ่ะวันนี้เดี๋ยวแม่หมอต้องจบคลิปไว้แค่ 3 สัญลักษณ์นะคะ เดี๋ยวจะมาต่อสัญลักษณ์อื่นในคลิปถัดไปใน EP ถัดไปนะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากๆที่ติดตามช่องของแม่หมอลูกแก้วมาจนถึง EP นี้นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังอย่าลืมฟังตั้งแต่ EP แรกๆนะ มีหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆนะคะ ชอบกดไลค์นะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องของแม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แม่หมอลงวิดีโอแทบจะทุกวันเลยนะคะ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าช่องของแม่หมอมียอด subscribe นะครบ 1,000 เมื่อไหร่แม่หมอจะสุ่มนะคะ ดูดวงฟรีนะคะ ให้กับคนที่มา subscribe ให้แม่หมอนะ 1 รางวัลนะคะ กด subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะคะ แม่หมอมีจับรางวัลแน่นอนนะคะ วันนี้เดี๋ยวต้องไปก่อนนะ ถ้ายังไงอย่าลืมติดตามกันไว้ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ